พิเศษสุดๆเลยตัวนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะฮะเปลี่ยนได้3แสง3อารมณ์นะครับ สวัสดีครับผมไผ่ชาญวิทย์นะครับวันนี้ EVE Lighting ของเรามีสินค้ามาแนะนำกันครับเป็นรุ่นนี้ครับ SSL-05 นั่นเองครับโคมไฟถนน LED นะครับมี3รุ่น3ขนาด3ไซส์ให้ได้เลือกกันนะครับมีตั้งแต่60 วัตต์100 วัตต์แล้วก็150 วัตต์นะครับฟังก์ชันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับเปิดกล่องมาแล้วนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันครับว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือรีโมทนะครับผมเป็นหัวใจของเขาเลยนะแล้วก็มีในส่วนของเสานะครับผมที่เอาไว้เสียบกับตัวโคมนะครับตัวเสาแล้วก็จะมีพุกนะครับผมเพื่อยึดติดนะครับแล้วก็มีฐานรีโมทนี่ฮะพระเอกรองไม่ใช่สิรีโมทต้องเป็นพระเอกรองนะครับอันนี้พระเอกหลักเลยนะฮะพระเอกหลักของเราก็คือตัวของโคมไฟนั่นเองครับซึ่งจะเห็นว่าเม็ด LED ข้างในเรียงตัวกันนะครับสวยงามเลยทีเดียวแต่จะเห็นเป็น2สีนะครับถ้ามาดูใกล้ๆแล้วนะครับและฟังก์ชันของเขานะครับผมก็จะต้องบอกว่ามีความพิเศษนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันมาพูดถึง body กันก่อนนะครับ body สวยงามมากๆนะครับด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับไว้ใช้สำหรับรับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้ครับมาถึงฟังก์ชันพิเศษแล้วนะพิเศษสุดๆเลยตัวนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะฮะ ปกติครับเราจะเห็นโคมไฟ LED ที่เป็นโคมไฟถนนทั่วไปจะมีอยู่แสงเดียวครับไม่ขาวก็เหลืองไม่เหลืองก็ขาวนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ครับเรามีรีโมทที่สามารถปรับเปลี่ยนแสงของเขาได้นั่นเองนะครับนี่มากดลองกันเลยนะครับในรีโมทก็จะมีปุ่ม on ครับ กดปุ่ม on ปุ๊บนะครับผมเขาก็จะติดเลยนะครับอันนี้ออกมาเป็นแสงสี daylight นะครับ แล้วถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีครับมาดูที่รีโมทครับจะมีปุ่มว่า color นะฮะพอเรากด color ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนสีเลยนี่เป็น warm white แล้วนะฮะกดอีกทีนึงเป็น cool white ฮะเปลี่ยนได้3แสง3อารมณ์นะครับและนอกเหนือจากนั้นแล้วยังสามารถ dimmer ได้ด้วยนะครับผมในปุ่มรีโมทก็จะมีตั้งแต่ 25% นะครับ 75% 100% นะครับ 50% นะครับผมก็จะมีให้เราได้กดกันนะครับและก็ยังมีปุ่มด้านล่างครับเป็นการตั้งเวลาในการเปิดปิดของเขาครับและเมื่อเรากด on แล้วนะครับแล้วเราจำเป็นต้องมากดเปิด on ทุกครั้งที่เราอยากจะให้เขาติดหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นครับตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์แสงอาทิตย์ภายในตัวนะครับเมื่อเรากดปุ่ม on แล้วติดตั้งแล้วนะครับกลางวันเขาดับเองเพื่อเก็บพลังงานนะครับกลางคืนปุ๊บมืดแล้วนะฮะเขาก็จะติดเองสว่างเองนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับรีโมทแล้ว อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมกับโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับโคมไฟถนน SSL-05 ทั้ง 3 รุ่นของเรานะครับและตอนนี้ใครที่อยากได้แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมที่แฟนเพจ Facebook ของ EVE Lighting ของเราเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับข่าวสารมากมายและก็รวมถึงคลิปวิดีโอมากมายใน YouTube Channel ของ EVE Lighting เราเข้าไปกด Subscribe กันได้นะครับและยังมีอีกหนึ่งช่องทางครับที่ทุกท่านจะได้เห็นสินค้าของ EVE Lighting ของเราทั้งหมดเลยนะฮะทั้งบริษัทเลยอยู่ในนั้นทั้งหมดครับที่ www.evelighting.com นั่นเองครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ